หนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ของหลวงปู่จันทร์แห่งวัดโมลี จังหวัดนนทบุรีครับ สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระปิดตาเนื้อโลหะที่เป็นแร่บางไผ่ เป็นแร่ที่หาได้อยู่ในคลองบางไผ่แล้วก็อยู่ในคลองบางคูลัด หลวงปู่จันทร์ท่านได้ออกไป หาแร่ในคลองบางไผ่แล้วก็นำมาเลี้ยง โดยเลี้ยงด้วยน้ำคาวปลา ซึ่งทำให้แร่นั้นงอกเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ และก็นำแร่มาหล่อเป็นองค์พระปิดตา ที่ปั้นขึ้นจากขี้ผึ้งทีละองค์ โดยเฉพาะตรงเลขยันต์เนี่ยเราจะสังเกตเป็นเส้นๆครับ เหมือนเส้นขนมจีน ทับซ้อนไปมาเป็นยันนะมะพะทะคือธาตุทั้งสี่ แร่บางไผ่นี่ก็จะมีสนิมออกสีแดงเหมือนกับสนิมเหล็ก ตรงนี้จะชำรุดนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เลขยันยันเถาะตรงปลายของยันเถาะนี่จะจะบินออกไป เราสังเกตตรงเสี้ยนนะครับ แล้วก็ความเก่าขององค์พระนี่ร้อยกว่าปี เอกลักษณ์สำคัญเลยของพระปิดตาหรือว่าเป็นเนื้อแร่บางไผ่ก็คือการดูเสี้ยนนี่ครับ เสี้ยนนี่จะมีจะมากจะน้อยก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่จะต้องมีมีทุกองค์ เสี้ยนจะเนี่ยครับ ดูอย่างนี้มันจะเห็นชัดเจน ในบริเวณที่เป็นซอกก็จะมีสนิมสีแดงๆเหมือนสนิมเหล็กติดอยู่ด้วย มีคราบผองคราบเบ้าดิน นี่จะเห็นชัดเจนเลยในการสร้างแบบปั้นแปะทีละองค์ครับ แขนก็จะปั้นแล้วก็มาแปะลงไปนะครับ ปั้นแล้วก็แปะเสร็จแล้วก็ต่อช่อ องค์นี้จะมีรอยตัดช่ออยู่ที่บนศีรษะนะครับ เมื่อได้พระแล้วก็ตะไบแต่งช่อ บางครั้งก็แลดูเป็นเหมือนกับใส่หมวกนะ เป็นหมวกแก๊ปในซอกลึกๆนี่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นลักษณะของปั้นแปะลงไปนะครับ เป็นพระเนื้อโลหะที่น่าจะเป็นการปลอมที่ยากที่สุดแล้วครับ นอกจากของหลวงปู่จันทร์แล้วก็จะมีของหลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อด้วยนะครับ ที่เป็นพระที่สร้างจากแร่บางไผ่ นับเป็นของหายากในวงการของพระปิดตาเนื้อโลหะ เพราะว่าแร่บางไผ่นั้นมีจำนวนน้อยจึงทำพระได้จำนวนที่ค่อนข้างจำกัด